ดีจ้าทุกคนวันนี้พี่กุ้งจะพาทำแกงกะทิปลาโอย่าง หัวมะพร้าวกับเห็ดชิเมจิค่ะ วันนี้พี่กุ้งบอกเลยว่าโอ้โหมันอร่อยมากๆค่ะเรียกน้ำย่อยมากๆเลยนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะว่า มีวัตถุดิบอะไรบ้างที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือปลาโอย่างของเราเนาะ และนี่ก็คือหัวมะพร้าวอ่อนค่ะ พี่กุ้งได้มาจากตลาดเนาะวันนี้มาแกงกัน นะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะเห็ดชิเมจิของเรานะคะ ทั้งดำทั้งขาวน้ำกะทิใบมะกรูดนะคะ ใส่หมดนี่เลยค่ะ มันจะได้หอมๆเนาะ แล้ว นี่ก็คือเครื่องแกงของเราค่ะ แล้วก็กะปิเนาะ ส่วนรายละเอียดพี่กุ้งจะติดไว้ใต้ คลิปนี้นะคะ อันดับแรกเราก็มาทำการซอย หัวมะพร้าวกันเลยค่ะ นะคะ ต้องระวังมือนะคะทุกคน เพราะว่าหัวมะพร้าวมันมันจะแน่นหน่อยเวลาเราสับลงไปเนี่ย นะคะ มันจะดึงมีดค่ะทุกคน ค่อยๆสับไปนะคะ สับแบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเห็ดชิเมจิค่ะ ลองไปทำดูนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ เนาะเอาเห็ดตัวเนี้ยมาแกงเนี่ย บอกเลยว่า กินข้าวหมดหม้ออีกค่ะทุกคน แล้วก็ตัด ตรงนี้ออกไปเลยนะคะ โคนมันค่ะอ่ะ ตัดออกไปค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะทั้ง ทั้งขาวและดำนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ พี่กุ้งใส่หมดทั้งกิ่งนี้เลยค่ะทุกคน จะทำให้แกงของเราเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาฉีกนะคะ เอาก้านออกค่ะทุกคน แบบนี้เลยพับนะคะ พับใบมันแล้วก็ดึงค่ะ ก้านมันก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยนะคะ ทำแบบนี้จนหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทำความสะอาดนะคะ นี่เลยหัวมะพร้าวของเราที่พี่กุ้งซอยนะคะ สับตะกี้อ่าเราก็มาล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ แล้วก็เอาเห็ดนะคะ มาล้าง จริงๆพี่กุ้งแช่ไว้รอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าพี่กุ้งก็เอามาล้างผ่านน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ไป ตั้งหม้อกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยพี่กุ้งก็ใส่น้ำกะทินะคะ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะคะ อย่าลืมเข้าไปดู วัตถุดิบนะคะ ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ พี่กุ้งจะขึ้นไว้ให้เลยนะคะ อ่า พี่กุ้งก็ใส่เครื่องแกงเลยค่ะนี้เลย กับกะปินะคะ ใส่ด้วยกันเลย ก็คนให้มันเข้ากันค่ะ จากนั้นพี่กุ้งก็ปรุงเลยค่ะ ใส่ดอกเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่อ่า รสดีนะคะ หนึ่งช้อนชาพูนๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนชาด้วยเช่นกันนะคะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะทุกคน เออ หลังจากที่มันเดือดแล้วนะคะ เราก็คนให้เครื่องปรุงและน้ำกะทิและก็เครื่องแกงของเราเข้ากันค่ะ จากนั้นปล่อยให้มันเดือดเลยค่ะ อ่า พี่กุ้งก็ใส่ปลาย่าง ลงไปนะคะ พอมันเดือดนะคะ พี่กุ้งก็ใส่หัวมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้มันแบบว่าเดือดเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าปลาย่างของเราเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ หัวมะพร้าวลงไปเลย อ่า นะคะ พี่กุ้งก็ คนแล้วพี่กุ้ง อ่า เติมน้ำกะทิไป อีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ จากนั้น พอมันเริ่มเดือดนิดหน่อยนะคะ พี่กุ้งก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ บอกเลยว่าทุกคนต้องลองไปทำดูกันนะคะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ จากนั้นพี่กุ้งก็คนเล็กน้อยเนาะ อ่านะคะ พอมันเดือดแล้วนะคะ เราก็มาคน แล้วก็ชิมรสชาติมัน สักหน่อยนะคะ ว่ามันโอเคไหม สำหรับพี่กุ้งโอเคแล้วค่ะ ตรงนี้ถ้าใครอยากจะเติมน้ำปลา ก็เติมได้เลยนะคะ และพี่กุ้งก็ใส่ใบมะกรูดค่ะทุกคน อ่า น่าทานใช่ไหมคะ จากนั้นพี่กุ้งก็ คนมันเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มันเข้ากันดีเลยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดของเรา อ่า จะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ติดใจอย่างแน่นอน ขอบคุณนะคะ ที่ กดติดตามพี่กุ้งนางนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะคะ